สวัสดีครับพี่น้อง FC สุคนวันนี้ก็ มีโอกาสได้ไปออกกำลังกายครับพี่น้องเล่นบอลก่อนที่จะออกกำลังกาย อาจารย์เพชรมีเมนูเสนอครับต้ม มันนั่นงัวครับพี่น้อง ต้มหนังต้มหน้ากากงัวครับนี่ นี่ครับ ต้มหน้ากากงัวพี่น้องเอ๋ยนี่ มากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆอาจารย์เพชรไม่ได้กินนะครับไปต้มให้น้องเขา นี่ครับ ต้มหน้ากากงัวใบชะมวงพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวอาจารย์เพชรขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อนพี่น้อง ไปออกกำลังกายด้วยกันพี่น้องเอ๋ย
ลาลูกโอ้โห แน่นอนพ่อโอ้พ่อเอามาจากไหนเสื้อ แน่นอนเลยพ่อ
โอ้โห ครับ อาจารย์เพชรก็ได้ไปออกกำลังกายพี่น้องเอ๋ย
โอ้โห
นะ
นี่แหละของแท้
อาจารย์เพชรได้ไปออกกำลังกายพี่น้องเอ๋ย ไปเล่นบอลครับ
เดี๋ยวผมไปก็พูดให้
ทีมงานนักฟุตบอลพี่น้อง
ผมก็ให้
หนุ่มหลายตุ๊กแกพี่น้อง
ผมก็พูดให้ลูกพี่ครับผมห่างลูกพี่ไม่ได้เลยกลัวความปลอดภัยของลูกพี่
แน่นอนจริง โอ้เต็มยศเลยด้วยล่ะ ไหนลูกบอล
เอาดู
นี่
โอ้ยทีมชาติไม่เล่นด้วยหรอกไปกินข้าวดีกว่า
นะครับ ไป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 อย่าลีลาอย่าลีลาไปไป
ไม่เอาเล่นระดับทีมชาติโอ้โห แต่งตัวก็เหมือนทีมชาติแล้วไม่เล่นด้วย
แล้วลูกบอลนี่ไปไหนเมื่อวาน
นะครับ นักกีฬาเราเริ่มจะลงสู่สนามแล้วพี่น้อง
ได้พี่น้องได้พี่น้อง น้องมาตีตะกร้อก่อนน้อง น้องตีตะกร้อก่อนน้อง น้องตีตะกร้อก่อนน้อง
แต่งตัวเหมือนทีมชาติ
อ๋อยาเลย
ไป ไปไหมพี่ดุง
แต่งตัวเหมือนทีมชาติ
ไม่แกไปตัวแกไปถ่ายยูทูบ
อ๋อ
อาจารย์หลองอ่ะ
อันนี้ของเรานะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ
นี่ครับเรามาดูพ่อครัววันนี้เสนอเมนูอะไรพ่อครัว
ไหน
วันนี้เสนอเมนูอะไรครับ
วันนี้
ไม่ใส่
ผัดเผ็ดปลาดุก
อ๋อผัดเผ็ดปลาดุกครับพี่น้องนี่แม่ครัวพ่อครัวครับพี่น้องวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุก
ใคร ให้เชื่อตัวนี้สวยมากเลยนี่
ซื้อเลย
โอ้โหทำไมสวยอย่างนี้อะไรนี่ AFC แชมเปี้ยนลีก โอ้โห
นี่ครับพ่อครัวเรา
ชิงถ้วยพระราชทานถ้วย
สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับครับพี่น้อง FC
ถ้วยคอ
นักฟุตบอลเราลงสู่สนามแล้ว
รองเท้าก็อาดิดาสอีก
ของจ่าอ้วน ของจ่าอ้วนสั่งมาจากกรุงเทพ ถึงยากของจ่าอ้วนไซส์อมตะ
ลูกบอลอยู่ไหนนะเมื่อวาน
ลูกบอลอยู่ไหนอะ
นะครับ นักฟุตบอลของเรา
ไม่เจอ นี่หลายคน มา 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 เออ 10 นาทีก็หมดแรงนะ
ครับ นักฟุตบอลเราเริ่มจะลงสู่สนามแล้วพี่น้องเอ๋ย นักฟุตบอลเราลงสู่สนามแล้วพี่น้อง
บอลลุก ลุกมาแล้ว ลุกโจ้ ลุกโจ้
นี่ครับ นักฟุตบอลเราเริ่มจะมาแล้วพี่น้อง นักฟุตบอลเราเริ่มจะมาแล้วพี่น้องเอ๋ย เริ่มจะมาทีละคนสองคนแล้วพี่น้อง นักฟุตบอลเริ่มจะลง ครับ อาจารย์เพชรขอเล่นบอลก่อนนะครับพี่น้อง
ตั้งตรงเลยพี่ ตั้งตรง ลุง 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 ตั้งตรงที่ตรงนู้นเลย ที่กำแพง ลุง ไอ้หมูย่างเลย
นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เพชรขอเล่นฟุตบอลก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ นนท์ถือให้พี่ที ถือให้พี่ที เดี๋ยวพี่ก่อน
เอา แล้วกล้องไหน กล้องอยู่ไหน
ไม่
เอา แล้วกล้องนู้นหรือเปล่า แล้วผมต้องถือแบบนี้
เออ นั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เพชรขอเล่นฟุตบอลก่อนนะครับพี่น้อง ขอเล่นออกกำลังกายก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อนนะพี่น้อง เล่นบอลก่อนนะครับ อาจารย์เพชรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์อาจารย์เพชรด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนชมคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
นี่ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้ง